SHARP WEE CLUB ขอเอาใจคนชอบกุ้งค่ะ กุ้งสดๆแบบนี้เราจะนำมาปรุงให้อร่อยตามสไตล์ไทยฟิวชั่นได้ยังไง มาลองทำกันค่ะ กับเมนูนี้กุ้งร่างแหซอสลูกพีช ขั้นตอนแรก นำกุ้งสดมาล้างน้ำให้สะอาดก่อน แกะเปลือกออก แล้วนำไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบที่ตัวกุ้งให้มีลักษณะตรงแล้วพักไว้ค่ะ จากนั้นตอกไข่ไก่ที่เตรียมไว้ลงในภาชนะ ตีให้เข้ากัน แล้วกรองด้วยกระชอน นำกระทะวางบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้า กดปุ่ม on ที่เครื่อง โปรแกรมจะเริ่ม HOT POT และกดปุ่มตั้งกำลังไฟที่ หกร้อย วัตต์ ทาน้ำมันบางๆที่กระทะ รอสักครู่ และตักไข่ที่กรองแล้วใส่กรวย โปรยลงบนกระทะให้เป็นร่างแห พอไข่เริ่มสุกเหลือง ค่อยๆแซะแผ่นขึ้น แล้วพักไว้ในจาน ทำแบบนี้จนไข่หมดค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทอดกุ้งที่เตรียมไว้ โดยเทน้ำมันสำหรับทอดในกระทะใบเดิม แต่ตั้งกำลังไฟที่ หนึ่งพัน วัตต์ รอน้ำมันร้อนได้ที่ นำกุ้งลงทอดได้เลยค่ะ พอสุกเหลืองกำลังน่าทานก็เอาขึ้นจากกระทะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นำไม้ที่เสียบตัวกุ้งอยู่ออก จากนั้นนำแผ่นไข่ที่เราทำเป็นร่างแหไว้แล้วมาวางบนจาน นำกุ้งทอดมาวางแล้วม้วนให้สวยงาม ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสลูกพีชกันค่ะ เมนูนี้จะอร่อยสุดๆ ต้องราดด้วยซอสค่ะ และซอสลูกพีชนี่เองที่เราจะมาเริ่มลงมือ เตรียมส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับการทำซอสลูกพีช เมื่อเตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็เททุกอย่างลงในหม้อเล็กเลยค่ะ วางหม้อบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ตั้งกำลังไฟที่ หนึ่งพัน วัตต์ คนจนส่วนผสมเริ่มข้น ตักซอสราดบนตัวกุ้งม้วน อร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ